สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสูตรนมนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักถึงสองสูตรนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถทำได้เองค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปดูสูตรแรกกันก่อน
ก็คือน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้นี่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงมากสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงต้องกินน้ำเต้าหู้เยอะๆค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำเต้าหู้นะคะไร้น้ำตาลกันนะคะ ตามคอนเซปต์ลดความอ้วนของ raksukkapaap กันค่ะ สิ่งแรกจะต้องเตรียมเลยก็คือนะคะถั่วเหลืองซีกค่ะ ตัวนี้นะคะ ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราใช้นะคะ ถั่วเหลืองซีกนะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ไปล้างน้ำ
ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเปิดน้ำนะคะ ให้ผ่านล้างจนถั่วเหลืองซีกนะคะ เป็นน้ำใสๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นน้ำแบบลักษณะอย่างนี้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ น้ำขุ่นๆนะคะ เราต้องล้างแล้วก็ค่อยๆเอานะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดถั่วเหลืองที่เสียค่ะ เอาออก มันก็จะมีรอยเนี่ยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะล้างนะคะ ล้างกันเรื่อยๆนะคะ จนมันใสนะคะ พอมันใสปั๊บนะคะ เราจะไปแช่กันค่ะ จะล้างเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม ก็ล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำอะค่ะ จนกว่ามันจะหมดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ น้อยๆ หก ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราแช่ไปนะคะ ประมาณ หก ชั่วโมง เม็ดถั่วเขียวซีกก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำกันนะคะ เราจะต้องล้างผ่านน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งให้มันสะเด็ดนะคะ โดยประมาณนี้ก็ ค่ะ เราจะปั่นถั่วเหลืองซีกนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมที่เราแช่ไว้นะคะ กับน้ำอุ่นนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวช่วยนะคะ ของอันนี้เรียบร้อยของชาร์ปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ โดยที่เราจะต้องใส่ถั่วเหลืองนะคะ แล้วมันจะง่ายนะคะ อันนี้มันจะมีอย่างนี้นะ เราก็ใช้เครื่องปั่นในลักษณะนี้นะคะ ใส่ถั่วเหลืองเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ สองลิตร โดยที่เราจะใช้ทีละหนึ่งลิตรนะคะ กรองกับกรองละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอยตักฟองพวกนี้ออกนะคะ กันน้ำเต้าหู้ไหม้เราต้องใช้ไฟต่ำสุดเลยนะคะ และก็ต้มเป็นเวลาเป็นเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะกลิ่นเต้าหู้ก็จะออกมาบางคนเขาไม่ชอบกลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ที่ไฟต่ำสุดค่ะ หลังจากที่เราได้มาลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสตามชอบกันค่ะ โดยที่เราจะต้องเก็บส่วนนี้ใส่ตู้เย็นนะคะ อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ น้ำเต้าหู้นะคะ สูตรเจนะคะ คนที่ลดน้ำหนักใช้อันนี้ได้นะคะ นี้นะคะ เราก็จะจับฟองเต้าหู้ จะจับเต้าหู้นะคะใส่ แต่คนกินคีโตเนี่ยเขาจะไม่กินตัวนี้กันนะคะ แล้วแต่นะ แต่ถ้าเกิดคนกินมังสวิรัติหรือวีแกนในพวกนี้ก็จะกินนะคะ ลดด้วยเกลือนิดนึงนะคะ ใส่พอประมาณอย่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ความหวานแล้วแต่ของเรานะคะ อันนี้ขอแค่นี้พอนะคะ สารแทนความหวานค่ะ ไม่มีน้ำตาลแน่นอนนะคะ คนค่ะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะ และดื่มร้อนนะคะค่ะ ถ้าเกิดหลายๆคนอยากให้ถ่ายท้องได้ดีนะคะ ช่วยในเรื่องพุงยุบนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ใส่เม็ดแมงลักได้นะ จากนั้นนะคะ จะเท ข้าวโอ๊ตก่อนนะคะ น้ำนะคะ เป็นน้ำต้มสุกนะคะ ตั้งให้เย็นนะคะ ใส่ไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปั่นด้วยความรวดเร็วสูงมากเลย ก็ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ปั่นกันนะ เราจะปั่นกันนะคะ ปั่นแค่ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ วินะ เพราะไม่งั้นมันจะข้นเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะกรองกันนะคะ เราจะใช้กระชอนตาถี่ๆอย่างนี้เลยนะ ต้องถี่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากรองกันค่ะ นมข้าวโอ๊ตไปทำอะไรได้มั่ง ดื่ม ดื่มได้นะคะ แล้วก็มาปรุงนะคะ ในส่วนของขนมก็ได้นะคะ มาประกอบขนมก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำเป็นนมนะคะ กลางคืนนะคะ เขาเรียกสมูทตี้ได้นะคะ เป็นสมูทตี้ได้นะ ซึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปเค้นไปอะไรมันเลยนะ ไม่งั้นนะคะ นมข้าวโอ๊ตจะข้นมากๆเลยนะคะ ปล่อยให้มันลงไปเองนะ ขวดนะคะ ควรพาสเจอร์ไรซ์นะคะ โดยการลวกน้ำร้อนหนึ่งครั้งนะคะ และเทลงไปเลยค่ะ นมข้าวโอ๊ตนะคะ อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เราเอาไปทำเมนูอื่นได้เยอะเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ เป็นการทำนมข้าวโอ๊ตที่ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะนะคะ สามารถกินเลยก็ได้นะคะ หรือนะคะ จะนะคะเขาเรียกอะไรนะ จะเอาไปผสมกับอย่างอื่นนะคะ หรือเอาไปทำขนมก็ได้นะคะ
เป็นไงมั่งคะทั้งสองสูตรนะคะ แนะนำสูตรแรกในส่วนของน้ำเต้าหู้นะคะ แนะนำนะคะให้คุณกรุ๊ปเลือด เอ นะคะ ควรทานเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้า เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ